ไอ้หลงปลาเนอะ แรงว่าไหวกูโม่นะเออ นุกก็ได้ทีนี้ปันนี้ตะแกโรนะมาไม่ทันเลยตะลบไปเมืองกันเด็กม่อมโผตรง ตรงกับบริเวณแน่นอนมีเออ พอม่อมโผกับบริเวณทีนี้ไม่ได้ครับไม่ได้แน่นอนชัดเจนมึงจะกู เพราะฉะนั้นเรานะแกนะต้องเอาตั้งตำมากินเออตำมากินเป็นความสามารถจะปวดตัวรอยตาได้รอยตาไปไรกันดีแบบนี้ได้ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นละครจัดกันว่า มึงเล่นมันมึงดูโทษมาก มึงอ้างว่ากูไม่จัดเลยมึงอ้างว่ากูเคใช่ไหม มึงอ้างว่ากูเคใช่ไหม ฮะ กูไม่ได้ว่าเคที่จาละวันเออ ได้ร้อยจาละวันจาละวันนั้นจาง เดี๋ยวเคก็อย่าเปลือโต้งคนจัดสรรนะเออ มึงไม่ได้ได้กูตีนะกูไม่หวานเลยตี ครับวันนี้เราเล่นละครจัดกูไม่อ้อนกูไม่เป็นสัตว์กูไม่บาน กูไม่ปรำน้ำที่ระดับกูนะ กูไม่จับกูลงได้ดีเอออันนี้นะ กูในฐานะเพื่อนรักกูเจียจะลาเอง กูเจียจะลากูไม่ให้มึงเป็นสัตว์หรอก มึงไม่ต้องเป็นสัตว์ มึงเป็นเจ้าของกระดาษละครเจ้าของกระดาษละครเออทีนี้บุญสุนสกุลกูได้จับไปโต้กูเป็นสัตว์อีกเออ เจ้าของกระดาษละครมีหน้าที่ต้องทำอะไรมั่งแก้วบอกเลย เจ้าหน้าที่มีอาคุณที่มีหน้าที่คือมึงเป็นเจ้าของกระดาษเออหน้าที่ที่จะต้องทำคือรายงานตัวฮะกูถามว่าชื่ออะไรนายทองถูกต้องป้าไม่จะอยาก ทีนี้ไอ้โต้มึงเป็นสัตว์เออเป็นอะไรเป็นมา มาโรงเปลืออี มาโพอีขับขับขับ มาเมียอี
ค่ะ
โอ้ มากระเตยอี
ค่ะอีดอก
ยังกันมากระเตย กาตึงมึงไงแก้วกูเป็นแผล แผลเป็นจัดติดอดทน หันดูเป็นวิชาแปะ แปะรองเพื่อแปะแบะ ทีนี้กูมึงไม่ต้องทำเลยตัดใจได้งานเจออ่ะได้แต่ปนั้น เอาไว้โตขึ้นคนอี แม่นายต้อง โตมาแก้วเออโต คนนี้เล่นดังตั้งกันดินกว่าป่ะ ได้ดังตักปักใจทันที เริ่มเริ่มเบิ้ลโตเริ่มเบิ้ลอี แม่ นายต้อง ปะนั้นเยอะ นั่นนี่มึงจะตีกับกูไม่กล้าจัดเลยเจ้าวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนนี้ต้องดังกว่าป้าไปต่างประเทศที่ จัด จัดดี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 ไอ้ได้แก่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 ตัวอ๋อพอดีจะโลข้างเห็นจะโลน้อยมาแล้ว เฮ้ยพอดีมากลางดอกในตอนเฮ้ย นั่นนี่คือเรื่องที่จัดจัดดีแม่แม่จัด ได้ไหมนายต้อง ไอ้ต้องลืมเจอเร็ว จับ จากอุบัติตั้ง ตายไม่ตั้นนะกับกูนะกูนะ จริง เนี่ยพรำนะกับกูนะ สู้โรจักไม้นี่นี่ปันตะกริดนะ ปันตะกริดนะเว้ย เห็นไหมพักก็ตำเนียบยอดออกใกล้แล้วได้ยุบสภาฮะ มึงกลัวไหมไอ้แก้วปันตะกริด ไอ้โต้กราดไม้ละโต้ปันตะกริดเออไม่ตีกราดเลยดิความนอพอจอดิ ลมเลยกูลาบเลย ไอ้โต้กับมันจะหนีกันกันเลย ไอ้ต้องเครียดเออหรือเล่นแต่ปันตามิตรปันตามิตรนะ อยากจ้าปันตาเกลือนเนี่ยก็เนี่ยต้อง ที่ตำเนียบรังเคย เว้นเขาว่าตำเนียบอีลุดเลย จริง เอ้ย ท่านนายกตองครับทำไม ผมอยากจะทราบว่าปันตะเกลื่อนที่ก่อม็อบอยู่ตำเนียบรังเคย แบบนี้ยังก่อม็อบอยู่ได้ไหมครับ เออผมก็ให้กลุ่มซีมาเขาขับไล่ไปแล้วนะอ๋อ และตอนนี้ทยอยทยอยแล้วครับบางส่วนก็ยังเหลือบ้างคันนึงเลย ทยอยไปอยู่ไหนครับตอนนี้ก็ไปอยู่ที่สะพานมักกะพางวานครับ ยังไปมากไปแต่ได้เร่งนะคุณเล่ คือจัดเด็ดนะตั้มปลื้น แหมบ้ารบแต่กับเมียให้เราเราไปได้นักหน้าหัวใจแต่กู มึงพัวมันละ หากใจก็เว้นมั่ง เรื่องตัดยางจริงนึ่งใจแต่กูเลยพวกมันกูตัดยางแล้วกูเกลียดจริงแต่ไม่ตัดยางเลยกินในร้อยเราชาวตัดยางเกษตรกร ให้ก็หยุดมั่ง ไรไม่ไรเดือนหนึ่งไงได้หยุดสักกี่สิบวันกูก็ได้นอน